เลยเพิ่นว่าคนหลายฮะ
ถึงสันแล้ว
เพิ่น
ใจเย็น
ถึงสันแล้วบอกว่าขอ
สั่นสั่นนี่ได้ปลาเผา ได้ปลาเผามาให้มาดามเลครับนี่ครับผม ได้แล้วเด้อปลาเผาไปเข้าไปหามาดามเลกันไปกันเลย ไปกันเลยครับสวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้มาตามเลขกับมาดามเลนะครับเอามาดามเลอยู่ไสนี่
อยู่ห้องค่ะ
อยู่ในห้อง
ใช่ค่ะ
เขาปล่อยเลขแล้วบ่
ยังค่ะ
ยังอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาดามเลในห้องก่อน ไปหาเพิ่นในห้องเลยแหละเฮ้ยเพิ่นให้รออยู่ข้างนอกบ่โอ้ยว่าสิเขาไปหาในห้องอ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้แหละครับ ผม เพิ่นเฮ็ดหยังแม่ มาดามเลอยู่ในห้องบ่แม่
จ้า
อ๋อ
เพิ่นอหย่างดอกได้ยินว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ส่งลูกค้า
โอ้สิเฮ็ดส่งลูกค้ามื้อนี้ออเดอร์เพิ่นหลาย
จ้ะ แม่น
อ่ะเดี๋ยวรอนะครับคุณผู้ชมรอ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 ครับครับมานะ
ตลาดนัด
เดี๋ยวสิเขียนให้ก่อนเลย
ฮะมาดามนี่ผมผมอันนั้นก่อน มาดามอย่าเพิ่งเขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขียนบ่ทันได้เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนี่เอาป้าครับผม
หลายค่ะป้า
ครับป้าจาก Khon Surin TV เด้อนี่
ค่ะขอบคุณ
จ้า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 
ขอบคุณหลายๆโคกมันมันอีกอัน
อืม ครับ
ขอประกาศได้
ระบาดนี่คน
ขอปากกาเลยขอปากกาเลย
เอาปากกาเลยเพิ่นว่าคนหลายฮะ
ถึงสันแล้ว
เพิ่น
ใจเย็น
ถึงสันแล้วบอกว่าขอปากกา
สั่นสั่นเออ
แม่นค่ะ
คนจะเขียนให้เลย
เราความฝัน
เอา
สีแดงหรือสี
อันเพิ่นเพิ่นบ่ได้เห็นฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวเด้
ครับ
จังได
เฮาก็บ่รู้ล่ะเพิ่นก็มาซิมเลยนะมาบอกเลยอะ
อืม
เอาสีแดงหรือสี
ข่อยก็บ่รู้คือกันเด้อว่าผู้ใดเด้อ
ครับ
เจ้าอย่าว่าข่อยเด้อว่า
ครับ
สีเอาสีใด
เอา
เลือกสีก่อน
ใดก็ได้
เอานี่ละ
เขา
นี่นี่ค่อยชัดค่อยชัดเต็มเต็มที่เจ้า
แม่น
สีใดก็เขา
โอ้
ลาเสียหมานน่ะ
เสือบ่แม่นใส่โต๊ะเก่าเด้เพิ่นมีหลายโต๊ะเพิ่นมีหลายโต๊ะฮะ
หนึ่งศูนย์
10โคโลตัวนี้
โลโลอีกแล้ว
แม่นค่ะ
10โคโลเอ้า
สิบหลอนๆเลย
ไหลมาเทีย
มาดามเลย
เพิ่นมาบอกแบบนี้เลยบอก
แม่นค่ะบอกตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
โอ้
เพราะว่าเจตังเอาปลาเผามาให้ตามจริงนะต้องฝันวันพระแต่ของก็งงอยู่อะ
ครับ
คือฝันเร็วแท้เพื่อนเพิ่นสิมาเอาแล้วนะ แต่ว่าเจ้าของมาไปไหว้พระวันที่สิบเก้านัดไว้เห็นบ่
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวเขาสิมาเอาแล้วนะให้เลยนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ปลาเผาเพิ่นก็เลยให้เลย
เพิ่นได้ปลาเผาเพิ่นมาให้เลย
คนคิงลุก
เอาอันอีหยังก็สิวางได้ล่ะ
ฮะ
เป็นผู้เก่า
ตามคำสัญญา
เป็นผู้เก่าเหรอค่ะ เป็นเสียงผู้ชายเหรอ
เสียงผู้ชายผู้เก่าบอกเก่าเนาะ
แม่นค่ะ เสียงผู้ชาย
เพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดก่อนเฮ้อค่ะ
อันหนูก็บ่รู้คล้ายๆว่าจะให้ซอยสามเดือน แต่ว่าถ้า
โอ้สามเดือน
ถ้ามาบอกเป็นตรงสินั่นจะให้อยู่ถ้ามาเว้าเป็นปริศนาบ่ให้แต่ว่าถ้าเป็นตูข่อยจะให้พวกเจ้าอยู่เด้อเออแม่นค่ะ
เพิ่นบ่เว้าเด้เพิ่นเขียน
เพิ่นบ่เว้าเพิ่นเขียนให้เลย
คือว่าสามเดือนสามเดือนนี่สิเป็นหกงวด
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าภายในสามเดือน
ให้มาแล้ว ให้มาแล้วงวดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งศูนย์พี่น้องตัวเดียว
งวดนี้งวดที่
ครับมาดาม
สองเอาพี่น้อง
แม่นค่ะ
เตรียมตัวค่ะ
เป็นตัวอีกล่ะ
หนึ่งศูนย์ตัวเดียว
อ่ะพิมพ์พิมพ์ครับผมพี่น้องพิมพ์เด้อพิมพ์พิมพ์พิมพ์
เดียวหนึ่งศูนย์
เห็นตัวใดพิมพ์ตัวนั้นเด้
ย่างโดนไปบ่
มีตัวเดียว
ได้แล้ว
ตัวเดียวที่ได้
ลงก่อนเนาะมันโดนแล้วเนาะเอาลงก่อนเนาะมาดามลงก่อนนานแล้ว
ตัวเดียว
มาดามให้เบิ่งเลขปูนะครับ ฟังหูอยู่
ฟังคุณบ่เห็นพี่น้อง
เรียนท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นสิไว้ไม้เบิ่ง
เดียวแต่ว่าที่ปล่อยลงไป 700นั่นเป็นเลขสูตรของเจ้าของ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาบอก อันนี้เลขฟันเด้อค่ะตั้งหากเด้อ
นี่ฝันของแท้
เพราะว่าเลขสูตรคนก็ดูหลายอยู่
ค่ะ
เออ
คนก็มักอยู่เนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นบอก
มากบัดนี้
อย่าหลงกันเด้อพี่น้อง
อันนี้เขาก็บ่รู้คือกันว่าไผบอกเด้อข่อยก็บ่รู้คือกัน
ทั้งฝันทั้งสูตรนี่มีศูนย์เนาะค่ะมาดาม
จ้า
ฝันก็มีศูนย์
บ่กลับดอกมั้งเนาะ
สูตรก็มีศูนย์นะคะ
เสื้อบ่ถ้าถ้าเพิ่นบ่มาบอกข่อยก็บ่ซื้อคือกันเลขตัวนี้ข่อยสิไปซื้อเลขสูตรข่อยเบิ่ง
FC ว่าจะได้เกาะ ถ้าเพิ่นบ่มาบอก
ถ้าเพิ่นบ่มาบอกข่อยก็บ่ข่อยก็บ่ซื้อตัวนี้
อืม
เออ มีไผอยากซื้ออยู่บอกข่อยว่าตัวนี้
ค่ะ
แปลกอีกแล้วเด้ตัวเลขมาแปลกคือจัง46มั้งหั่นออก5665ล่ะ ยังมา46อีกอยู่มีคนอยากซื้ออยู่บ่หนูถามแน่
งวดที่แล้วก็ถามแม่นบ่
มาตัวนี้อ่ะไผก็ว่าจ้างให้ก็บ่ออกดอก แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ในใจ
หนูก็ของใจให้กันล่ะ
ในใจบ่กล้าเว้า
เดี๋ยวก็รู้วันที่หนึ่ง
แต่ว่าข้อยก็บ่อยากปากหลายดอกข่อยซื้อไว้แล้ว
ไปซื้อไว้แล้ว
อืม
เท่าไหร่
ซื้อไปแล้วได้ปานใดแม่ดาม
ไว้อีกแล้ว
หลายปานใดเนาะ
ซื้อไว้แล้วก็คือมาข่อยฝันว่าข่อยกินน้ำบ่ซั่นกินน้ำกินน้ำเอ้าอีหยังก็ฝันจังซี่เขาไม่ฝันให้กินแนวอื่นแนวหอบเงินไปจังซั่นนะ
อืม
เอาพอแล้วครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะค่ะ ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเป็นเลขที่
เป็นเป็น
มาดามบอกว่าซื้อไว้แล้ว
แม่นค่ะ
น่าจะเป็นปู
อันแล้วบัดที่นี่มีการน้อยใจเนี่ยป่าก็ได้ตัวเดียว <laughs> เออถ้าเขาถ้าเขางวดนี่นะข่อยสิเลี้ยงเองข่อยว่าข่อยสิตั้งโต๊ะเลี้ยงนี่เลยข่อยว่า
อื ม
เพิ่นอยากเพิ่นอยากกินจักโตเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อยากกินจักโต
ตัวนี้นะข่อยสิเลี้ยงเองข่อยว่า
เพิ่นอยากได้จักโตค่ะ
หนูก็บ่รู้คือกันล่ะค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ได้สองแล้วเนาะงวดนี้เนาะ
ได้สองแล้วเออ
ได้สองโตแล้ว
ครับ
ปกติอยู่ดีพ่อพ่อนมาดามเล่ฝันว่าคือได้ตัวเดียวก็มีตัวที่สองมาเพิ่มแบบ
แม่นค่ะ
แบบไม่ได้นัดหมายแบบไม่ได้เตรียมเลย
ตัวนี้ก็คือว่าจะได้กินนะเนี่ย
นั่นที่ละ
เพราะว่าเจ๊ตังเอามาให้นั่นเขาจะมาให้เลยเพราะว่าตามจริงต้องวันพระเด้ค่ะ
ค่ะ
อืม
บ่แม่นวันพระเด้วันที่สิบแปดนั่นสิบเจ็ดหรือสิบแปด
อืม
กินปลาเผาเข้าไปแล้วฝันเลยติ
แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้เพิ่นมาเขาฝันอีกว่าคือได้ตัวเดียวติ
อันประมาณประมาณว่าเขาอันตัวเดียวเนี่ยอัน
มันมีหนึ่งที่นี่
หนูก็บ่รู้คือกันนะ
คือได้ปลามาตัวเดียว
เออ
คือได้
ประมาณว่าบ่อิ่มแหม่ค่ะแต่ว่าจังได๋ล่ะเฮือบ่อิ่มแหม่
อ๋อ ครับ
ว่าเพิ่นอยู่หลายคนเฮ็ดจังได
แสดงว่าเพิ่นอยู่หลายคนตัวนี้เนาะ
หนูก็บ่รู้คือกัน
บัดนี้ตัวที่สองได้แล้วเนาะตัวที่สองนี่คนสุรินทร์บอกมาให้
ตัวเดียวเด้อค่ะ
ตัวเดียว
ค่ะ
แคนแคน
เม็ดเดียวแขนแขนคืองวดที่แล้วเลย
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
สำหรับ
เลขสูตรตัวนั้นนะครับ เลขสูตร
งวดนี้
อันเลขสูตรของอัน
เลขสูตรของมาดาม
เลขฝัน
ของเจ้าของเองนั่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขสูตรอัน
หนึ่งศูนย์
ก็บ่ห่างกันปานใดเด้เนาะค่ะ
ว้ายอันคือจะงวดก่อนเอียงของเจ้าของกับสี่สองสองสี่อ่ะจ้ะ
ออกบ่
มาดามเลตามความฝัน
ออกบ่
ก็อยากขออนุญาตฝากซองเจ้าของอยู่แต่ว่าถ้าเจ้าของโลกนี่ เอาแคบไปได้เด้บ่แพง
อืม
จังว่าเจ้าของก็อยากรุ่นอีกที่หนึ่งว่าวันพระยี่สิบสองนี่ จะฝันอย่างบ่แต่ว่าคิดว่าตัวนี้แล้ว
ครับ
จะบอกให้ว่าเพิ่นมาย่ำสองคืนเด้
ค่ะ
บ่อยากบอกเป็นหลายแม่ย่านทุกคนน่ะนี่เขาต้องใส่ย่านทุกคนไป
ใช้วิจารณญาณ
ไหว
เอาเนาะ
เขาต้องอีหยังเกาะแล้วแตบุญภายนอกกำลังกำลังแต่ละคนบุญแต่ละคน
บ่คือกัน
บ่บ่สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขของมาดามนะคะ F FC เป็นความฝันนะคะ ความฝันได้มาต่อ งวดแล้ว
โอ้นั่นงวดที่แล้วบ่
อันนี้เขียนให้
นี่ละตัวนี้ละมาดามเขียนตอนนั้น
เอาเอาเลขเอ่อนี่เนาะเพราะว่าอยากให้
แล้วครับ
ย้ำนะคะ งวดที่แล้ว
เพิ่นก็มาบอกนี่ล่ะ
เดียว
อันนี้คือลายมือมาดามแมนบ่ค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
โอ้พี่น้องอะ
ตัว
เม็ด
ตัวเดียวงวดก่อน
เด็ดๆไปเลย
ตัวนี้งวดที่แล้ว
จ้ะ
งวดนี้อยู่ใส่เนาะ
อ๋องวดนี้อยู่
งวด
งวดนี้มาแล้ว โอ้นี่
ห้ามบอก
เร็วมาแล้ว
อ๋องวดนี้ยุคพี่ยุคพี่งวดนี้ยุคพี่พี่น้อง
อ้าว นี่งวดนี้
นี่นี่นี่โอ้ย
หันมาทางนี้นำแน่เด้อค่ะเด้อ
โอ้ยชัดเจนชัดเจน
ตัวนี้บอกมาดาม
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้รอบนี้
งวด
คือเลขความฝัน
นี้นะคะ ได้
งวดนี้ได้มาแล้ว
นะ
ฝันสองคืนเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สองคืนซ้อนได้ตัวเดียว
เลขสูตรเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ
ให้เลขสูตรอยากเบิ่งเลขสูตรเด้ครับ
เลข
อันนี้เลขสูตรของของของข่อยเอง
อ๋อ
ที่ข่อยปล่อยอัน
ปล่อยก่อนหน้านี้
อันนี้เลขสูตรของข่อย
ปล่อย
ตัวนี้เลขสูตร
ก่อนฝัน
แมนค่ะ อันนี้ปล่อยก้อนฝันเลขสูตร
พอปล่อยเสร็จก็ฝันเลยเนาะ
แมนค่ะ
อืม
มีศูนย์คือกัน
ก็บ่ห่างกัน
เพราะได้ เพราะได้ป่าเผาแล้วจังอันนี้
เอาหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดสิว่าตัวเดียวกันบ่มาดาม
เป็นตัวเดียวกันก็ได้เด้
อันอันอันนี้น้องบ่รู้คือกันนะคะแต่ว่าเราก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
วิเคราะห์เอา
แต่ว่าสื่อของมาเล่เอ่อของมาดามเล่นี่มาดามเล่ว่าสื่อของมาและมาดามเล่นี่มีตัวใดก็จ้า
อัน
เลขที่มัน
มีเจ็ดมีศูนย์
ค่ะ
มีเจ็ดกับศูนย์ค่ะ ที่มานั่น
อืม
อืม
มาฝันกันยังติดศูนย์เนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้อง
อ่ะ
พี่น้อง
อ่าเปิดไปตัวนั้นอีกเทื่อนึงครับ
อ่ะ
ตัวเลขสิบเลขสิบอีกรอบนึงครับผมอ้าวนี่แหละ
ตุลา
หนึ่งตุลา
งวดนี้นะคะ
หนึ่ง
ได้บ่บุญธรรม
ครับ
หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้อง
หันมาทาง Khon Surin TV น้ำเนี่ยครับผม
อ่ะ
เออเออนะ ได้ครบครับ
Khon Surin Tivy
ครับผม
มี FC เนืองแน่น
ครับ
หันหน้ามายิ้มน้ำแน่
ครับ
เนืองแน่น
ด้วย FC อ่าอ่า เขาคลองจ้องกันเนาะอ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาดาม ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครบแล้วครับ
ครับครบ
ได้ช็อตเด็ดบ่
ได้ช็อตเด็ดเหรอครับผม
ได้บ่เสื้อบ่
เอาไหม
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เอาตัวใดเนาะ
อ่าตัวไหนเนาะมาดาม
นี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้ตัวนี้ครับ
อ่า
แท้บ่ของแท้บ่นี่
ของแท้
ของแท้บ่
มันใจว่า
ดูหน้า
เดินมาให้ได้
บ่ให้ผ้ามาดามตบแบบค่อยๆบ่กล้าต้มแห้ง
เออ
ต้มแห้งบ่ได้อ๋อ
มีของแถมสามตัวในบ่องครับแม่น่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ไง
เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยสามตัว
อืมคนละอย่าง
ตัวนี้ตัวนี้มาดามบอกว่าตัวนี้ของแท้แล้วว่าซั่น
ซื้อไว้นั่น
อ่าครับ
กับมีสี่สี่หนึ่งศูนย์จะบอกซื้อไว้
โอ้สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
ที่ตัวเอง
เขียนเขียนให้จักหน่อยนะมาดามข้างล่าง
ตัวเลข
หยิบลอตเตอรี่ไว้นะคะ
แม่นค่ะสี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
ได้มากตัวใดก็
เห็นบ่เห็นป่า
แม่นค่ะ
สี่หนึ่งศูนย์
มาดาม
จับลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว
มา
อันนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้งวดเก่างวดเก่า
ครับ อืม
ใครที่ได้ดูงวดที่แล้วนะคะ FC งวดที่แล้ว
อ้าว
งวดใหม่
งวดใหม่ปึ๊บนาน
งวดใหม่นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเลี้ยงปลาเผานะคะก็หนึ่งศูนย์นะคะ FC หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งตุลาหนึ่งศูนย์ตัวเดียวเม็ดเดียว อันนี้เป็นของฝันเนาะ
แม่นค่ะตัวเดียว
ของฝัน
ความฝันตัวเดียวเม็ดเดียว
ของมาดาม
ชุดชุดคำนวณชุดคำนวณ
ชุดคำนวณนะคะ
อ๋ออยากได้ชุดคำนวณอีกอ่ะชุดคำ
ปลาตัวเดียวเนาะคอยสิเลี้ยงดอกถ้าออกตัวนี้คิด
เออเอา
ก็เป็นบ่อิ่มประมาณนี้เองดินะ
มันบ่อิ่มเนาะ
คือเป็นบ่อิ่มอืม
มาดามาจังไดเกาะ
ฮะคอยสิเลี้ยงเองคอยว่า
ถ้าออกตัวนี้
ถ้าตัวนี้มาแล้วคอยสิเลี้ยงเพิ่นเองคอยว่าคอยบ่ยากมุเจ้าดอก
ครับ
อ่า
เพิ่นเสียใจอะ
เอาเลขสูตรตัวไหน
เพิ่นอันใดก็ค่ะ
เลขสูตร
เลขสูตรบัดนี้
เลขสูตร
ของมาดามเล
เอาอีกอยู่ว่าเอา
เอาเอา
ยังบ่พอใจ
ใช่นี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์
อันอันนี้เลขสูตร
เลขสูตรเพิ่นกับเขาเล่นดีขึ้นกันเด้อ
เอาหมุนมาอีกนะครับ
นะคะ
หมุนนะครับหน่อยหนึ่งโอเค
เลขสูตรของมาดามเล
โอเคครับ
หนึ่งศูนย์คือความฝัน
แมนค่ะ
เอา
ตัวนี้เลขสูตร
โอเคเนาะ
ตัวนี้เรียกความฝัน เนี่ยเรียกความฝันครับ
ซิปหลอนๆเด้อพี่น้องเด้อของฝันของมาดามเล
เออหิวข้าวอีกแล้ว
สิไปกินข้าวและบ่
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้บ่
กินแตะบัดที่นี่
ไปเด้อมีหอดสมตำยางแซ่บเด้อมาดามอ่ะขอบคุณครับ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อมาเร็วลงให้เร็วเนาะ
ครับ ครับ
ฝากช่องหนะครับ มาดามมีช่องไหม
เอาคือบ่ฝากช่อง
ช่อง เลพารวยนะจ้า
ช่องเลพารวย
เลพารวย
ครับ
โอเคครับ
ไปเอาเปิดทางให้เพื่อนก่อนสนะอ่าเปิดทางก่อน เปิดทางก่อนอ่าไป มาดามเลไปแล้วครับ
มาเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
อ่ะนี่เด้อเลขโอ้ สุดยอด
กินอิ่มเด้อ
เลขงามเลยนะเพิ่นมาย่ำเมื่อคืนบ่
จะให้มาอีกบ่นี่
กับได้ตัวที่สองเป็นบ่แน่เป็นอาจจะฝันอีกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาตามโค้งสุดท้าย
เป็นสามโตไปเลย
ถูกจังไดก็ถูก
อืม
ถูกถูกถูก
เอาทำไม Khon Surin T V เอาเอาคน
ถูก ตรงนี้
ไหนก็แล้ว
จะได้ก็ถูก
เจ้ามากว่าถามว่าเจ้ามากว่า
น้ำใจกับมันก็บ่มักเลขมันบ่ใครงามเนาะ
ยากอีหลีเด้ตัวเลขที่ยากนะคนจะบ่คาดคิด
มันถาม
หรือว่าแปลก
อืมหมู่เจ้ามักบ่เพิ่นว่า
เออเพราะว่าตอนข่อยฝันแล้วข่อยบอกคนรอบข้าง
ครับ
บ่มีคนมักน้ำข่อยแหม
อืม
เอาข่อยไปแล้วเด้อ
ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ